มาได้จ้ามากินยำไข่นำกันจ้า น้ำยำสูตรปลาร้านะคะ ยำรวมไข่ ซื้อมาจากร้านส้มตำดอกทองคือเก่าเหมือนเดิม ร้านประจำ มา ท็อปมอนด้วยนะคะ นี่ แซลมอนชิ้นใหญ่ๆเลยพวกเธอ โอ้น้ำลายแตก ซิมึงจะค้ำกัน อืม แซ่บ มีไข่ปู ไข่ปูม้า ไข่แมงดา ไข่ปลาริวกิ๋ว ไข่ปลาหมึกอยู่ข้างหลัง แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า แล้วก็ on top ด้วยไข่กุ้ง จานนี่ จุกๆแบบนี้ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ อืม ไข่แมงดาไม่ได้เป็นไข่แมงดากิโลนะคะ ไข่แมงดาตัวค่ะ แกะออกจากโตเลย อืม มันแซ่บ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของข้าวโพดแล้วก็สายบัว บนมันสายบัว เป็นอันนั้น เป็นรสบัว แซ่บไข่กุ้งกับแซลมอนแบบจุกๆอืม กินผู้เดียวบ่เบิดแน่นอน อืม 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 ไข่ปลาริวกิว ไข่ใหญ่ๆเต็งๆตึงๆเลย อืม แซ่บ กินยำใดบ่เคยผิดหวัง ที่ใส่วัตถุดิบดี มักแซลมอนนาง หั่นชิ้นใหญ่มาก แต่เคยมีดราม่า ผู้ลางคนก็ว่า ทำไมหั่นชิ้นใหญ่จัง มันนั่น มันใหญ่โพดว่าซั่น เอาบ่มักใหญ่ๆบ่ มันก็บ่ได้ใหญ่ถึงขั้นที่แบบว่า กินยากนะ มันแบบ พอดีคำเต็มปากเต็มคำนะ น้ำยำสูตรปลาร้าแบบนัวๆ ทะเลดองร้านนางก็แซ่บ เดี๋ยวรอบหน้าสิมาอันรีวิวทะเลดอง ไข่หมึก อืม ไข่แมงดา ไข่แมงดามันสิมีแบบ กินบ่ได้กับกินได้ แมงดาอหย่างที่กินบ่ได้ บ่แน่ใจ <laughs> อืม ตากินแต่แซลมอน มัก อืม ไข่แมงดาที่แกะออกจากตัวเขาจะเป็นแผงแบบนี้ ถ้าไข่แมงดาแบบซังกิโลนะ มันจะเป็นเม็ดแข็งๆกินบ่แซ่บ บ่มันแบบเนี้ย อันนี้เขาจะมีความมันความหอมนะ ปลาสัตว์สะอ่อน ได้หลายครับ มีบักม่วงมาแบบ กินบ่เบิดดอกหลายโพด มะม่วงแก้วขมิ้น ผสมแห้ง อืม นี่ใส่เจ้าของอะ แซลมอนราดน้ำยำลงไป อืม อืม กินใส่หอมแดงเด้อ หอมแขกนะ แซ่บ บะเลี่ยน <coughs> เป็นกระเทยก็ต้องกินยำ โรงทานบุญกฐินอาทิตย์ที่แล้ว ไอ้กะ ไปแจกยำร้านนี่ล่ะ ร่วมกันไป ที่น้ำตกไทรโยคน้อย จังหวัดกาญจนบุรี วัดน้ำตกมา เพราะจะเอาหม้อไปว่าง ประมาณสี่ร้อยกว่าคน ต่อแถวเพื่อที่จะกินยำ แจกแบบมั่น <laughs> กุ้งปูปลาหมึกปลาแซลมอน ได้กินกันแบบจุกๆเลยค่ะ อิ่มบุญ อืม คืออิ่ม กินบ่เบิดมันได้หลายแห้ง อืม บักม่วง อืม เอาล่ะ อิ่ม กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปละจ้า บ๊ายบาย